นักร้องสาวระวังตัวเรื่องความรักมากขึ้น พร้อมฝากถึงคนใหม่ที่จะเข้ามา เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวเก่งมากความสามารถอย่างธัญญ่า อาร์สยาม โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียลต่างๆ ซึ่งจากที่ทราบกันว่าสาวธัญญ่านั้นกลับมาอยู่ในสถานะโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐ ซึ่งล่าสุดธัญญ่าได้เปิดใจผ่านสื่อว่าตอนนี้ตนเข้มแข็งขึ้นเยอะมากๆ และหันมาดูแลตัวเองเยอะขึ้นอย่างออกกำลังกาย เรื่องความรักหนูเป็นคนไม่ได้ขอความรักเลย เวลามูจะขอเรื่องงาน เรื่องเงิน รู้สึกรำคาญกับการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่า ช่วงนี้ก็โสด มีคนทักมาบ้าง แต่ไม่ได้ทำความรู้จักกับใครใหม่มา สามถึงสี่ ปี ตอนเรามีแฟน เลยรู้สึกว่าการทำความรู้จักใหม่กับใครจะต้องทำยังไง ไม่กล้าคุย ก็คือใครอยากจะเข้ามา หมั่นคุยกับเราเยอะหน่อย เรายังงงๆกับความรู้สึก เพราะเพิ่งผ่านมาหนึ่งเดือนกว่าเอง ถามว่าเข็ดไหม ก็ต้องดูคนนานขึ้นมากๆ การทำความรู้จักของหนู หนูเริ่มทำความเข้าใจตนเองใหม่อาจเริ่มจากการเป็นเพื่อน พี่น้อง แล้วค่อยๆเลื่อนความสัมพันธ์ ถ้าใครรีบแนะนำอย่าเพิ่งเข้ามาดีกว่า ใครที่คุยแล้วสบายใจ เราค่อยเลื่อนขยับสถานะดีกว่า ถามว่าเข็ดไหม ก็ค่อนข้างระวังตัวมากขึ้น ดีกว่าค่ะ เพราะมันหนัก สำหรับครอบครัวไม่เคยปิดกั้น ถ้าเรารักใครให้เรามั่นใจก่อนค่อยบอกคนรอบข้าง บอกครอบครัว และครอบครัวก็เป็นคนดีกับหนูที่รักหนูมาตลอด